OVERACT
สวัสดีครับพวกเราแบ็คครับผมอะไร
อะไร
บวกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาทำ ซี จี
เฮ้ย
Godzilla หนึ่งชั่วโมงปะทะหนึ่งวัน
โอเคครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะครับเราไปดูคลิปอาทิตย์หน้ากันต่อเลย วันนี้ที่เราเลือกทำ ซี จี Godzilla เพราะว่ามีประเด็นอะไรบ้าง
ไม่รู้
เพื่อนๆที่ติดตามแว็กอะไรเงี้ยเวลาเราทำ ซี จี หรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเราไปอ่านคอมเมนต์ไง
อ๋อ
เราจะมีพวกแบบทำ ซี จี Godzilla เยอะเราก็เลยไหนๆมีโอกาสทำ
อืม
ซี จี หนึ่งชั่วโมง vs หนึ่งวันเนี่ยเราก็เลยอยากหยิบยกเอาตัว Godzilla มาเป็นโจทย์ในการทำในครั้งนี้นะครับผมบวกเลยปะล่ะ
โจทย์เหรอ
เออโจทย์ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู reference shot ที่เราจะทำใน ซี จี ในวันนี้กันไป เดี๋ยวเรามาดู reference
ช็อตนี้เลย จะเป็นช็อตที่เราจะทำ
ก็คือคนตกใจ
Godzilla
อ๋อ Godzilla Godzilla อ้าปากเราเริ่มทำอะไรไหม
อืม
เริ่มจากเดี๋ยวเราไปถ่าย footage แถวนี้ก่อนไป แต่ตอนนี้ติดนิดนึงมันมีมีแดดส่องอยู่ตรงนี้พอดีเลย
เออไม่ต้อง
ทำ ทำอะไรกันเนี่ยกอดคอกันด้วย Action Action
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรากลับสตูแล้วก็ไปวางแผนเรื่องการทำ ซี จี กันอันนี้ไม่นับหนึ่งชั่วโมงนะไปสตูกัน
แต่เมื่อกี้ที่เราไปถ่าย footage มาเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมาวางแผนว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราทั้งสองคนจะแบ่งงานกันยังไง
เดี๋ยว
อ่ะ
เราน่าจะแบ่งตามถนัดเลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนทำ
โอเค
ทู ดี แล้วพี่จะแบบฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ทูดี
โอเค
อ่าคน
เดี๋ยวผมจะเป็นคนทำตัวโมเดล ทรี ดี Godzilla
เฮ้ยก็เดี๋ยวเดียจะทำช่วงที่แบบเป็นก็อดซิลล่าเอามา animate นะส่วนไอ้แสงไฟอะไรตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นคนทำเริ่มเลยปะล่ะคันไม้คันมืออยากทำ
อ่า
ซี จี งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวปั้นโมเดลก่อนพี่ไปกินข้าว
ผมโหลดมาแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับ ผมเป็นพิธีกรมาคั่นเวลาสักนิดหน่อยนะฮะ คือผมจะมาจับเวลาให้กับการทำ ซี จี Godzilla นะครับ เรามาดูกันว่าทาง OVERACT นั้นเขาจะทำอย่างไร เริ่มเลยแล้วกัน <laughs>
เริ่มแล้วพี่
เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับคุณบอลครับ
คือกบเนี่ยกระดูกมันเยอะมาก <laughs> เวลาเราตักขึ้นมากินเนี่ยมันทำให้แบบว่าบอกเลยว่าเคี้ยวใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นกระดูกมันก็เลยติดมันเพราะมันสำคัญมาก
ผมฟังไม่รู้เรื่องคุณบอล
สุขภาพมันมาก่อนเนี่ยเดียเป็นไงก็อดซิลล่าพี่ทำไปละ
อ๋อ โอ้เดินผ่านฉากนี้เลยนะ
อันนี้โหลดมาเป็นโมเดลฟรีครับจะปั้นเองก็ไม่ทัน เออแต่โมเดลที่โหลดมามันไม่มี texture มาให้มันจะเป็นแบบขาวๆอย่างนี้เลย ผมอาจจะต้องทำ texture ขึ้นมาเองใน Photoshop ไม่รู้ว่าหนึ่งชั่วโมงจะทำได้แค่ไหนเหมือนกัน ต้อง animate อีก ไว้เรามาดูกัน
ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ เป็นกูรูเรื่อง Godzilla นะครับ ก็มาพบกับน้องทัศน์ผมครับ ฉากฉากนี้ที่เราจะทำกันเป็นเอ่อของภาคไหนครับ
เป็น Godzilla ของฝั่งยุโรปภาคที่สอง
ฝั่งยุโรป แล้วพอพอจะรู้ต้นต้นกำเนิดของ Godzilla เป็นยังไง
อันนี้เป็นสัตว์ประหลาดของญี่ปุ่น
สัตว์ประหลาดของญี่ปุ่น
เอ่อตั้งแต่ปีไหนแล้วไม่รู้นานแล้วเหนือมาก็สร้างเป็นหนังหลายภาคเลย
ผมก็มีรูปภาพต้นกำเนิด หรือเป็น Godzilla ตัวแรก อ่า ตัวแรก ของฝั่งญี่ปุ่นเลย เป็นไง รูปร่างน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวเราไปดูพี่ไอเดียกันเลยดีกว่าครับว่าถึงไหนแล้วครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ทำงานของพี่เดียแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางนานสอบถามกันเลย ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งทำ texture เสร็จครับผม
ตรงนี้ต้องขยับอะไรไหมครับ เอ่อ
ใช่ครับ เดี๋ยว
อวัยวะของมัน
เราต้องใส่กระดูกให้มันแล้วก็ animate ให้แบบมัน
อ้า
เอออย่างเงี้ย
ไอพี่พี่เดียลองร้องเลยอ้า อ่ะเราก็อย่าไปรบกวนพี่เดียอะไรมากมายเลยให้พี่เขาใช้สมาธิไปดูพี่บอลหน่อยพี่บอลถึงไหนละ อ้า
เออตกใจ
เออตอนนี้พี่บอลถึงไหนแล้วพี่
จริงตอนนี้ก็พยายามหา element ต่างๆ ที่เอามาใช้กับในตัว Godzilla นะครับก็
ครับผม
จาก reference ที่เราดูเนี่ยมันขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับพี่ อันนี้คือ reference แล้วนะ
ใช่ มันคือ reference ที่มาตอนนี้เราดูว่ามันขาดเหลืออะไรบ้าง แล้วก็ดูว่ามันขาดเหลืออะไรบ้างแล้วเราก็เออค่อยหาต่อว่ามัน
ว่า
เหลืออะไรบ้าง
เป็นยังไงอย่างนั้นแล้วสุดยอดจริงๆเลยพี่
ก็รอรอตัวโมเดลของเดียอยู่แต่ว่าอันเนี้ยที่ทำเนี่ยมันก็จะแบบมี green screen นะครับ green screen ที่เอามาลอง test ว่าเอ้ยถ้า Godzilla มันปล่อยแสงมันยังไง ซึ่งไอตัวเนี้ยมันปล่อยแสงแต่ว่ามันดันเอาหน้าลง <laughs> นะแล้วก็ปูลงกับแสงอะไรเงี้ยเราก็ลองรวม element ต่างๆ ดูก่อนว่ามันขาดเหลืออะไรยังไง แล้วมันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพื่อรอของเดียมาได้มากที่สุด
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้สอบถามพี่บอลไปที่เรียบร้อยแล้ว เราไปชมช่วงหน้ากันต่อเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่ไอเดียครับ
ครับผม
มาอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ พี่ถึงไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังใส่กระดูกให้ตัวโมเดลครับผมพอใส่กระดูกเสร็จเราก็จะ animate จากนั้นก็จะจัดแสงแล้ว render ส่งให้พี่บอลเท่าที่ดูเวลาน่าจะแบบจัดแสงไม่ได้สวยมาก render ไม่ละเอียด
พี่เดียครับตอนนี้เจ็ดนาทีพี่
ครับผม ครับผมกำลังเร่งโคตร
ผมให้พี่ได้แค่สองนาทีนะพี่ อีกห้านาทีนั้นเก็บไว้ให้พี่บอลครับ
ครับผม
ครับผมเร็วครับพี่
คือตอนนี้จะไม่ render แบบสวยแล้วพี่จะ render แบบกากๆเท่าที่ได้เลย
ครับ ครับผม
เราให้พี่บอลไปแก้ให้มันสวยขึ้น
สุดยอด โคตรเร็ว
เดี๋ยวเรารีบส่งให้พี่บอลเลยดีกว่าไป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 
ผมได้แล้วครับ ไปกัน
อืม อะไร
มาเลยพี่ มาเลยพี่
นะแป๊บนึง
โอ้โหกล้ามแขนขึ้นเลยเนี่ย พี่บอลครับตอนนี้อยู่ไหนแล้วพี่ ผมให้ได้พี่แค่ห้าพี่
ห้านาทีเนี่ยกูต้องมาเล่นกับมึงอย่างนี้เนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งกดดันบอวะ
พี่บอลไอแสง specular ตรงตัวโมเดลมันมันไม่ค่อยเนียนพี่ปรับให้มันเนียนได้ปะ มันโมเดลมันไม่เนียนนะพี่พี่ปรับหน่อยให้เวลาพี่ตั้งห้านาที
โอเค
อ่ะตอนนี้เหลือสามแล้วใช่ไหมโอเค
สามนะ
สามสอง
เดี๋ยวดิแหมแต่ละคนเล่นกันเก่งเหลือเกิน
ตอนนี้โมเดลของพวกคุณต้อง render แล้วนะครับ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว จริงๆมันก็ไม่ได้กดดันนะมีพวกแกน่ะกดดันใช่ไหม
เหลือเวลาอยู่สิบห้าวิ
เฮ้ย
ยังพอนั่งเล่นได้
เหลือเหลือพี่เหลือเหลือ
โอเคครับผมเมื่อกี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งคลิปของพวกเรากับหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
มีเวลาตั้งหนึ่งวันเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ต่อเลยพี่
อ๋ออ๋อ
ทำต่อทำต่อเลยครับ
เดี๋ยวเราแบ่งไปทำโซนตัวเองเหมือนเดิมไปครับ
งั้นเริ่ม
คุณ
ครับ
คุณทำไปเลย
ไม่ห้าม ไม่ทำอะไร
นึกว่าอยากทำ
จริงๆแล้วครับคือเราทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ถ้าเกิดพอใจหรือเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็ส่งตอนนั้นได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวจะเพิ่ม detail เรามีเวลาเยอะใช่ไหมคือตอนแรกอะที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้ animate หางให้มันสะบัดคิดว่าเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหลือๆครับผม
ก็ ทำงานพี่ไปทำงานพี่ไปทำงาน
เวลามันเยอะเวลามันเยอะ
เหลือเหลือ
เอามาว่ากันก่อนนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราถ่าย footage มานะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราไม่ได้ถ่าย reference เดียวกันกับของต้นฉบับนะครับพอเอามาอยู่ใน footage ที่เรามาทำเนี่ยเราก็อยากเพิ่มเติมเรื่องของ detail นะครับผมอย่างที่ตอนแรกผมเพิ่มเติมไปเนี่ยมันจะมี detail ของฟ้าที่เอาเข้ามานะครับให้มันรู้ความมีความรู้สึกแบบครึ้มๆเพราะว่าตอนที่เราถ่ายมาเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีเมฆที่ชัดเจนนะครับเราก็หาก้อนเมฆเนี่ยมาใส่เข้าไปให้มันมีความรู้สึกแบบขมุกขมัวนะครับเหมือนประเทศไทยที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมอยู่ในขณะนี้นะครับผมของผมเนี่ยในส่วน composite เนี่ยการปรับสีจัดแสงอะไรอย่างนี้นะครับที่เหลือเนี่ยตัวของ ทรี ดี เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลองดูว่าเดียจะ render ออกมาแบบไหนยังไง
อันนี้จะเป็น จุดกำเนิดแสงตรงครีบเป็น texture ส่วนที่เป็นแสงที่มันจะไล่วืดขึ้นไป ก็ต้องวาดใน Photoshop ก่อน นี่ครับ จากที่เห็นว่าวาด Photoshop เมื่อกี้เราก็เอามายัดใส่ในโมเดล มันก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วพอเราเอา render เนี่ยเป็นภาพออกมา เราก็จะเอาเนี่ยไปใส่ใน After Effects ให้พี่บอลแล้วก็จะปรับให้มัน glow อะไรเป็นแสงก็ว่าไป เป็นวิธีทำไฟแบบง่ายๆ ตอนนี้ก็ animate ส่วนหางและส่วนต่างๆอะรายละเอียดเก็บครบหมดแล้วครับผมกำลังลอง render ครับผม อันนี้หนึ่งเฟรมใช้เวลาเก้าวินาทีครับผม เรามีทั้งหมด สองร้อย เฟรมคูณเก้าวินาทีหารด้วยหกสิบ ใช้ครึ่งชั่วโมงในการ render ช็อต Godzilla ตัวนี้ เฮ้ย ถือว่าได้อยู่นะ เรามีเวลาเยอะ เสร็จแล้วส่วน ทรี ดี เดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่บอล composite ต่อนะครับผม เวลาเยอะ ไม่ต้องรีบ
มา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เชดปะตื่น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 
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วครับผม ก็นั่นแหละเราก็เต็มที่ครับ คือถ้าสุดกว่านี้ก็ต้องซื้อของใหม่แล้วแหละ
ก็สปอนนะครับสามารถเข้าได้นะครับเราเต็มที่นะครับกับเรื่องอุปกรณ์นะครับเราขายให้เต็มจัดให้เต็มเราใช้จริงนะครับผมเข้าได้นะครับช่องนี้เต็มที่คอมใช้ใช้ทุกเครื่องตอนนี้ไม่พอใช้ไม่มีตังค์ซื้อด้วยเข้าเถอะครับ โปรแกรมค้างมันก็ไม่ค่อยได้ save เท่าไหร่เมื่อกี้สู้ดิวะสู้ดิวะสู้มันดิ
เอ่อตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วแปดชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปถามพี่บอลกันเลยว่าเสร็จหรือยังถึงไหนแล้วนะครับเป็นไงครับพี่บอล
ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับรู้สึกว่าเป็นการทำที่ยาวนาน
เป็นไงพี่สำหรับผลงานของพี่ชิ้นนี้
ดีครับดีคือแบบเรามีเวลาต้องยี่สิบสี่แต่เราเสร็จภายในแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
คิดว่าเราโอเคสุดละไม่ใช่อะไรง่วงแล้วจะนอนละ
โอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วนะครับก็
ไปดู
กดไลค์กดแชร์ Subscribe พร้อมแล้วดูอะไร
โอ้โห หนึ่งชั่วโมงยังดีขนาดนี้เลยเนี่ยพี่ผมหัวใจวายเนี่ยโทรเรียกรถพยาบาลรอดิ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู
แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
พร้อมแล้ว
โอ้โหพี่
นี่พี่จ้างน้องมาเนี่ย
โอเคครับมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง ซี จี หนึ่งชั่วโมงกับ ซี จี แปดชั่วโมงเนี่ยที่เราทำให้เริ่มจากเดียก่อน
ก็ตัวแรกเลย animate ไม่ทันครับผมตัวพวกหางอะไรเงี้ยหรือมืออะไรเงี้ยไปเขาเรียกว่ายังไม่ละเอียดเป็นแค่คร่าวๆแล้วก็จัดแสงไม่ทัน render ไม่ทันก็เลยต้อง render แบบเป็น preview ออกมาก็เลยจะได้ texture ที่แบบไม่ละเอียดเห็นผลชัดมากว่าการการจัดแสงสำคัญมากๆ
แล้วก็ ด้วยความว่ามันใช้เวลาในการ render น้อยนะตรงนี้มันเหมือน
ไม่ถึงสามสิบวิอ่ะ
มันเลยมีความแบบเป็นดินน้ำมันมากกว่าเนาะแล้วก็เหมือนผิวมันมันมันเลื่อมๆอ่ะมันไม่เหมาะกับการเป็นผิวของเกล็ดหนังของสัตว์เราเลยเห็นว่ามันดูแบบหลอกๆหน่อยแล้วก็อย่างที่เดียบอกในการ
ดู
animate มันดูค่อนข้างเป็นสองมิติเพราะว่าถ้าได้เห็นตัวนี้แล้วอ่ะมันมีการหันหัวมามันเข้ากล้อง
ให้มันรู้สึกว่าแบบมันเป็น ทรี ดี นะ
อ่านะครับมันก็เลยมีความแตกต่างกันเยอะหน่อยส่วนโมเดลที่มีความแตกต่างกันเยอะที่สุดคือด้วยการ composite หรือว่าการจัดแสงที่แบบว่ามีอะไรเงี้ยมันให้รู้สึกอุณหภูมิว่าแบบเออมันมีมวลอยู่ข้างในแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีดูยังไม่รู้สึกหวือหวานะครับผมแล้วก็ไอตัวแสงตรงปากเนี่ยอาจจะมีหลุดๆบ้างเพราะว่ายังไม่ได้ track แบบดีมาเห็นอีกทีนึงอ้าวหลุดว่ะเก็บไม่ทันนะครับแสงตรงปากแล้วก็ไม่ได้ใส่ flare เข้าไปให้มันดูรู้สึกว่าสวยงามอะไรเงี้ยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของก้อนเมฆในเฟรมตอนแรกที่ทำในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่เสริมก้อนเมฆมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเหมือนกับว่าเวลาแสงเหมือนตอนฟ้าผ่าพอเวลาแสงมันขึ้นไปแล้วแบบมันมีการกระทบกับมวลของก้อนเมฆ
อืม
อืมมันยังไม่มีตรงนั้นนะครับแต่ว่าเรามาเก็บแล้วในในเฟรมแล้วก็ช่วงเวลาตอนที่รอเดียทำเนี่ยผมก็เลยแบบมีไปเก็บ detail เล่นๆเนี่ยพวกหลอดไฟไฟตรงนู้นตรงนี้อะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปใส่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วงตอนมันปล่อยแสงเรามีการแบบเขย่ากล้อง
ให้มันรู้สึกถึงความ Impact อ่ะ
ใช่มีความแบบรุนแรงมันประมาณนี้
อืม ตุ้ม
เป็ดปะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
โอ้ นึกว่าเป็ด
นี่แหละครับก็เป็นคลิป ซี จี หนึ่งชั่วโมง วี เอส หนึ่งวันครับผมก็เป็นครั้งแรกที่เราลองเอาโจ ซี จี มาทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่แล้ว
ถ้าใครอยากให้เราลองทำอะไรครั้งหน้าก็ลองคอมเมนต์นะครับ
แล้วก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ